นายมาลาการชื่อสุมนะ จิ้งนุ้ยกับจุ้มปุ้ย นั่งเรือไปปากคลองตลาด แล้วหอบดอกไม้กลับมาหลายกำใหญ่ ด้วยเหตุที่ว่าดอกกุหลาบก็อยากได้ ดอกเบญจมาศก็อยากได้ ดอกบัวสวรรค์ก็อยากได้ ดอกสารพัดก็อยากได้ อยากได้ไปหมด จนจิ้งนุ้ยเริ่มปวดแขนถึงได้หยุดอยาก กลับมาบ้านแล้วก็ช่วยกันจัดดอกไม้ ไม่ได้มีเทศกาลหรืองานเลี้ยงอะไร เพียงแต่เป็นวันเกิด คือเกิดอยากจัดดอกไม้ขึ้นมาเท่านั้นเอง จัดไปก็เมาท์กันไปสนุกสนาน ถูกหนามตำบ้าง พอประมาณ เป็นที่รื่นรมย์ จิ้งนุ้ยบอกว่า พระพุทธเจ้าสอนว่า ช่างดอกไม้ที่ฉลาดต้องเลือกเก็บดอกไม้สวยๆ มาจัด จัดดอกไม้ ดอกไม่สวยก็ทิ้งไป เหมือนใจเรา ต้องเลือกสิ่งดีๆมาไว้ในใจ เรื่องไม่ดีทิ้งไป จุ้มปุ้ยถามว่า เคยรู้เรื่องของคนจัดดอกไม้ ชื่อสุมนะไหม จิ้งนุ้ยไม่รู้จัก จุ้มปุ้ยจึงเล่าให้ฟัง คนจัดดอกไม้ เขาเรียกว่านายมาลาการ มาลาก็คือดอกไม้นั่นแหละ ช่างดอกไม้ชื่อสุมนะ มีหน้าที่หาดอกมะลิวันละแปด ทะนานไปถวายพระเจ้าพิมพิสารทุกเช้า ได้เงินวันละแปดกหาปณะ แปดกหาปณะนี่เท่าไร จิ้งนุ้ยถาม จุ้มปุ้ยส่ายหน้า ไม่รู้เหมือนกัน หัวเราะแล้วเล่าต่อ วันหนึ่งก็เอาดอกไม้มาแต่เช้า เดินเข้าเมืองมา พอดีพบ พบพระพุทธเจ้ากำลังเสด็จเข้าเมืองมาเหมือนกัน วันนี้พระพุทธเจ้ามีพุทธประสงค์จะโปรดนายสุมนะมาลาการ จึงทรงเปล่งพระฉัพพรังสี คือเปล่งพระรัศมี เสด็จไปทำให้นายสุมนะเห็นพระพุทธเจ้าราวกับพระองค์เป็นทองคำเปล่งปลั่ง เกิดจิตเลื่อมใสอย่างยิ่งนัก เขาก็ตัดสินใจว่ายอมสละชีวิตแล้วจะเอาดอกไม้ถวายพระพุทธเจ้า ไม่เอาไปถวายพระราชาแล้ว เขาคิดว่าพระราชาถ้าไม่ได้ดอกไม้แล้วจะฆ่าเราหรือเนรทาเนรเทศเราก็ตาม เราจะบูชาพระพุทธเจ้าด้วยดอกไม้นี้ แหม จิ้งนุ้ยฉุน อะไรก็แค่ดอกไม้ แค่นี้ก็จะฆ่ากันเลยเชียวหรือ อ้าว ไม่แน่ สมัยก่อนทำอะไรหน่อยก็เป็นโทษไปหมดแหละ คงน่ากลัวจริงๆ นา เพราะอะไรรู้ไหม อะไรเหรอจิ้งนุ้ย ชักจะตกใจเล็กๆ ก็พอแกกลับไปบ้านเล่าให้เมียฟัง เมียตกใจถึงขนาดด่าว่าคนโง่ไม่รู้จักตาย พระราชาอาจจะตัดมือตัดเท้าเสียก็ได้นา ว่าแล้วก็รีบเผ่นแนบไปเฝ้าพระราชา แล้วทูลเรื่องให้ทรงทราบ อ้าว ทำไมไปฟ้องซะเอง จิ้งนุ้ยไม่เข้าใจ จุ้มปุ้ยหัวเราะ ไปฟ้องเพื่อจะบอกว่าอะไรอะไรที่สุมนะทำไปก็ตาม ไม่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า เราหย่ากันแล้ว อ้าว จิ้งนุ้ยร้องอีก เอ ได้ยังไง แต่พระราชาไม่ใจร้ายหรอก พระเจ้าพิมพิสารท่านเป็นพระโสดาบัน เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ทรงคิดว่าหญิงนี้เป็นคนไม่ดี ไม่เลื่อมใสพระพุทธเจ้า ก็แกล้งบอกยายเมียว่า เออ เลิกกันก็ดีแล้ว แล้วพระราชาก็รีบเสด็จออกไปเฝ้าพระพุทธเจ้า เวลานายสุมนะถวายดอกไม้พระพุทธเจ้า ไม่ได้ใส่พานถวายนะ วิธีถวายคือ เขาโยนดอกไม้ขึ้นไปบูชา แต่ปรากฏว่าคราวนี้ พระพุทธเจ้าจะประกาศคุณของนายสุมนะว่า ยอมสละชีวิตเพื่อได้ถวายดอกไม้บูชา เพราะฉะนั้นพอโยนดอกไม้ขึ้นไป ดอกไม้ก็ลอยล้อมรอบพระพุทธเจ้าอยู่ ทรงเสด็จไปทางไหน ดอกไม้ก็ล้อมลอยตามไป ไม่ได้ตกลงพื้นดิน โอ้โห อยากเห็นจัง จิ้งนุ้ยลำพึง ประชาชนตื่นเต้นกันใหญ่ เดินตามดูไปเรื่อยๆเลย พระพุทธเจ้าเสด็จมาที่พระลานหลวง พระราชาทรงรับบาตร จะเชิญเสด็จเข้าวัง แต่พระพุทธเจ้าทรงแสดงอาการว่าจะประทับที่พระลานหลวง พระราชาก็สั่งให้ทำปะลำขึ้นถวาย ดอกไม้ก็ยังลอยอยู่อย่างนั้น จนพระพุทธเจ้าเสวยเสร็จแล้วทรงอนุโมทนา แล้วเสด็จกลับวัดเวฬุวัน พอเสด็จเข้าพระคันธกุฎี ดอกไม้ทั้งหมดก็ตกลงกองอยู่หน้าพระคันธกุฎี แหม น่าจะมีใครวาดภาพนี้ไว้จัง ไม่เคยเห็นเลย คงจะสวยมากนะ นายสุมนะคงจะปลื้มน่าดูเลยแหละ ไม่ใช่ปลื้มอย่างเดียวหรอก พระราชาเข้า ไปถามเหตุผลว่าคิดยังไง นายสุมนะบอกว่ายอมถวายชีวิตแล้ว อยากจะถวายดอกไม้พระพุทธเจ้าให้ได้ พระราชาโปรดปรานว่า เจ้าเป็นมหาบุรุษ แล้วพระราชทานช้างแปดตัว ม้าแปดตัว ผู้ชายแปดคน ทาสผู้หญิงแปดคน เครื่องประดับชุดใหญ่แปดชุด เงินแปดพันกหาปณะ หญิงจากราชสกุลแปดคน และพระราชทานบ้านส่วยแปดตำบลด้วย แล้วเมียกลับมาไหม จิ้งนุ้ยถาม คราวนี้ก็ร้องไห้กลับมาละสิ แต่จะเอามาทำไมเนอะ เมียใจร้ายอย่างนี้ พระราชาให้สาวๆมาตั้งแปดคนแล้ว จุ้มปุ้ยเล่าว่า พระอานนท์ทูลถามพระศาสดาว่าผลกรรมของนายสุมนะเป็นอย่างไรบ้าง พระพุทธเจ้าตรัสว่า อานนท์ เธออย่าคิดว่ากรรมดีของนายสุมนะเป็นเรื่องเล็กน้อย เขาสละชีวิตเพื่อเรา จิตของเขาเลื่อมใสในเราอย่างนี้แล้ว จะไม่ไปสู่ทุคติถึงแสนกัป เขาจะเกิดในภพเทวดาและมนุษย์ตลอดแสนกัปนี้ นี่เป็นผลของการบูชา ภายหลังเขาจะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า นามว่าสุมนะ ตอนเย็นวันนั้น ภิกษุคุยกันในธรรมสภา เรื่องนายสุมนะนี้อีก พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลทำกรรมใดแล้ว ไม่มีความเดือดร้อนในภายหลัง มีแต่ปีติเมื่อระลึกถึง กรรมนั้นควรทำแท้ วันนี้เราก็จะมีปีติเหมือนกัน จิ้งนุ้ยยิ้มแย้ม ยกแจกันดอกไม้ที่จัดเสร็จแล้ว เดินเข้าไปในห้องพระ เอาไปตั้งไว้หน้าโต๊ะหมู่บูชา จุ้มปุ้ยก็ไม่รอช้า ยกแจกันของตัวเองไปตั้งคู่กันไว้เหมือนกัน แล้วทั้งสองก็ก้มลงกราบพระพุทธรูปด้วยความเคารพ นอบน้อมและปีติในใจอย่างยิ่ง ค่ะ ก็จบเรื่องนายมาลาการชื่อสุมนะ แต่ละเรื่องที่ฟังก็สามารถประยุกต์ใช้กับดวงจิตของเรากับตัวของเรานะคะ ใครฟังก็ขอให้ได้เห็นธรรม เจริญทางทางโลกและทางธรรม สมหวังในเรื่องการงานการเงินและความรัก วันนี้ก็สวัสดีค่ะ